สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้เป็นดวงรายเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจารย์ กำลังจะไปปฏิบัติธรรมนะคะ และอยากทำคลิปให้ก่อนไปเนาะ เออ ต้องกราบขออภัยล่วงหน้านะคะ เอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ คือไม่อยากให้รอนานนะคะ อู้ ได้ไพ่ภูเขา อันนี้คือความมั่นคงค่ะ เกณฑ์ระยะยาวทั้งหลายแหล่นะคะ การลงทุนระยะยาวหรือการวางแผนอะไรให้ชีวิตเรามั่นคงขึ้น แต่อาจจะมาด้วยอุปสรรคหรือมีเรื่องที่ ทำให้เกิดความท้าทาย ต้องแก้ไข ต้องฝ่าฟันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่เทโรจะว่าอย่างไรนะคะสำหรับพวกเราในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เราผ่านทั้งตรุษจีนแล้วก็วันวาเลนไทน์กันเลยในเดือน เดือนสองเดือนนี้มีอีเวนท์ที่สำคัญเยอะแยะมากมายนะคะ มาดูกันว่าชีวิตเราจะเป็นยังไงต่อนะคะสำหรับพวกเราราศีหรือลัคนากรกฎนะคะ อุ๊ยสุดปังนะคะ The Wheel เลยอะ กงล้อชีวิตหมุนแล้วค่ะราศีกรกฎขาสิ่งดีๆกำลังเข้ามากงล้อชีวิตนี้ใหญ่มากเลยนะอะไรก็เปลี่ยนไม่ได้นะคะ ถ้ากงล้อนี้หมุนก็คือหมุนแล้วนะคะ ต้องต้องเปลี่ยนค่ะ อะไรที่ไม่ดีต้องออกนะคะ สิ่งดีๆถึงจะเข้าได้นะคะ ทีนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าที่ช่วยเหลือ นะคะ Angels Number หนึ่ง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  รหัสของนางฟ้าหรือ Twin Flames Energy นะคะ เป็นเนื้อคู่หรือคนที่เป็นคู่แท้สำหรับเราด้วย มาจากอดีตชาตินะคะ หรือใครบางคนที่เรารอมานานนะคะ ตรงนี้เนี่ยผู้ใหญ่ช่วยเหลือดีมากเลย The Emperor หรืออาจจะหมายถึงคนที่เราไปเกี่ยวข้องด้วยเขาเป็นระดับนี้เลย สูงสุดละเพศนี้ค่ะเอ่อสูงสุดละไพ่นี้ค่ะ ของ Divine Masculine หรือว่า Masculine Energy หรือพลังงานของเพศชายนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายนะ เป็นพลังงานเพศชายก็ได้ แต่คนนี้เขามีทุกอย่าง full option แล้วค่ะ เฟอร์นิเจอร์แต่งเต็มครบนะคะ ตรงนี้เนี่ยอาจารย์มองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยเหลือ นะคะ แล้วก็นำพาเราเนี่ยให้ชีวิตดี และเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่เราปรารถนา แม้มันจะยาก แม้มันจะต้องข้ามข้ามน้ำข้ามภูเขาอย่างเงี้ยนะคะ ข้ามป่าข้ามภูเขาในไพ่นะ คือดูแล้วมันไม่ง่าย นะคะ มันดูแล้วต้องบักบั่นอุตสาหะมาก แต่ถามว่าความสำเร็จชัยชนะเนี่ยเป็นของใคร นะ เป็นของผู้พยายาม โอกาสดีๆเนี่ยจะถูกเสิร์ฟมาถึง นะคะ และเราจะได้ชัยชนะ ได้ความชัดเจนนะ ใครที่ไม่ชัดเจนกับเรา นะคะ ทิ้งค่ะเออคือเรารู้สึกว่าทำไมอ่ะขนาดแค่คำว่าแฟนเนี่ยยังให้ไม่ได้เลยนะจะไปเอาอะไรกับเรื่องแต่งงานอยู่กินร่วมชายคา นะคะ คนแบบนี้อยู่ไปก็เสียเวลาเปล่าไหมอันนี้คือคำถามนะคะนิวสิเราเสียใจเรารู้สึกหดหู่มากนะคะเอาละทีนี้เรื่องธุรกิจการงานเนี่ยอาจารย์ว่าจะมีโชคดีมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีเรื่องของการปรับเปลี่ยนทีมนะคะเปลี่ยนลูกน้องเปลี่ยนเจ้านายหรือว่าอะไรๆที่ทำให้ระบบมัน โฟลว์ดีขึ้นนะคะตรงนี้ใครไม่โอก็ต้องไป หลายคนเนี่ยขี้เกียจทอดทิ้งงานไม่สนใจไม่รับสายหรืออะไรๆเพราะว่าเขาไม่แคร์นะคะแต่เราแคร์ไงเราเป็นคนที่ตั้งใจทำอะไรเนี่ยเราเต็มที่ เราบากบั่นและความสำเร็จเป็นของเราแน่เพราะว่าผู้ใหญ่เขาก็มองเห็นเขาสนับสนุนเราอันนี้คือผู้ใหญ่รัก นะคะหลายคนเนี่ยจะได้รับตำแหน่งได้รับโอกาสได้รับยศเลื่อนยศหรือเลื่อนขั้นหรือเป็นลักษณะของการรับมอบหมายงานที่ยิ่งใหญ่ ได้รับโอกาสดีๆแล้วก็มีเรื่องที่เรารอคอยอยู่นะคะจะมาถึงด้วยข่าวดีบางอย่างจะมาถึงแล้ววันนี้ได้ทั้ง สาม S ไม่น่าเชื่อ Ace of Swords Ace of Cups Ace of Wands นะคะก็คือ หนึ่งคทาหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบ ข่าวดีสุดๆไปเลย คือมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามมากแล้วมันคือความชัดเจนมันคือความสำเร็จมันคืออนาคตที่สดใส แล้วก็มี passion นะคะเต็มไปด้วยแรงปรารถนาแรงบันดาลใจ จะเป็นเรื่องงานก็ได้หรือเรื่องความรักเรื่องส่วนตัวก็ได้ค่ะครอบครัวดูแล้วที่มีปัญหากันทะเลาะกันก็มีโอกาสที่จะกลับมาปรับความเข้าใจเรื่องของคนรักก็เหมือนกันนะคะมีโอกาสกลับมาคืนดีหวนคืนกันนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ เรากำลังสร้างอะไรใหม่ๆในชีวิตเราอยู่ใช่ไหม คนที่เราคบอยู่หรือคุยอยู่เขามีอะไรที่มีสัญญาณเตือนภัยปักธงแดงขึ้นมาหรือเปล่าถ้ามีต้องระวัง เรามีโอกาสได้เดินทางไกลนะคะจะไปเที่ยวไปพักผ่อนหรือว่า ออกทริปหรือไปดูงานนะคะ และเดือนนี้เขาแนะนำให้เราดูแลสุขภาพ นะคะให้ดีด้วยทั้งกายและใจความรักเนี่ยมันกำลังเติบโตขึ้นอย่างช้าๆและเติบโตในระดับลึกเพราะฉะนั้นเนี่ยให้โอกาสคนที่เข้ามาคนนี้ด้วยนะคะ มันมีเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ ชีวิตเราเนี่ยกำลังจะเจอแสงสว่างแล้วถ้าเราอยู่ในความมืดมานานแต่เราต้องฝ่าฟันเยอะนิดนึงเดือนนี้อุปสรรคเยอะแต่จบสวยนะคะประมาณนี้ค่ะเป็นกำลังใจให้เด็กเราพบกันใหม่โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ และใครที่ อยากจะดูดวงรายปีนะคะ ตอนนี้ก็ยังทันยังเปิดรับจองอยู่นะคะ ช่วงต้นปีเนาะสามารถจองเข้ามาได้นะคะ แต่ถึงทีนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์น่าจะ ไปปฏิบัติธรรมน่าจะกลับมาประมาณช่วง ประมาณกลางกลางเดือนนะคะ ก็อย่างไร ถ้าเกิดติดต่อมานะคะ ก็ขอเป็นหลังวันที่ สิบกุมภาไปแล้วนะคะ ก็จะดีกว่าเนาะ ดวงรายปีนะคะ ก็สำคัญมากนะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ หรือคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ เราก็จะดูทั้ง ไพ่ เทโรนะคะไพ่ชุดหลักนะ แล้วก็โหราศาสตร์ดวงดาวนะคะ แล้วก็ ส่วนที่เป็นไพ่นางฟ้าหรือไพ่ออราเคิล นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะพูดถึงปี หกแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า นี้ในภาพรวมงานเงินความรักสุขภาพครอบครัวนะคะ หรือใดๆที่ไพ่และดาวเนี่ยต้องการจะสื่อมาถึงเราเอ่อผ่านทางการดูใน ครั้งนี้นะคะสำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบห้า นี้ด้วยนะคะ ก็หวังว่ามันจะเป็นแนวทางให้ใครหลายๆคนที่กำลังจะเริ่มปีแล้วมีความหวังว่าปีนี้อยากจะประสบความสำเร็จ หรืออยากจะไปถึงเป้าหมายนะคะ ให้ดีขึ้นเร็วขึ้นหรือตรงกับ ดวงเรามากขึ้น เพราะว่าถ้าเราเหมือนเรือลำน้อยเปรียบเสมือนเรือลำน้อยนะคะ แล้วเราไปตามกระแสดวงดาว กระแสคลื่นลมกระแสน้ำแบบเนี้ยเออไปตามกระแสลมกระแสน้ำมันก็เปรียบได้กับกระแสดวงดาวนั่นแหละนะคะ ที่เราไปตามนั้น เรือลำน้อยของเราก็จะไปถึงฝั่งได้ดีขึ้น ได้เร็วขึ้น นะคะ แต่ถ้าเราฝืนกระแสน้ำกระแสลมก็เหมือนเราฝืนกระแสดวงดาวนั่นเองนะคะ มันจะทำให้เราเรียกได้ว่าอาจจะประสบความสำเร็จช้า หรือเขาเรียกว่ามัน อาจจะไม่ค่อยได้ประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำเลยนะสำหรับแพ็กเกจดวงรายปีนะคะ เป็นแพ็กเกจแยกออกมาจากการดูดวงส่วนตัวแบบปกตินะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีการเจาะลึกในชาร์ตดาวของเราว่าเออ จังหวะไหนที่เป็นนาทีทองสำหรับเรานะคะ ในการกอบโกยตักตวงหรือทำอะไรอะไร นะคะ แล้วก็จังหวะไหนที่เป็นจุดที่ควรจะหลีกเลี่ยงหรือระวังอะไรอะไรนะคะ เพื่อให้เรามีแนวทางสำหรับปีนี้โดยที่เราไม่เสียโอกาสและไม่เสียเวลาไปอีกปีโดยเปล่าประโยชน์ ปีปีหนึ่งนั้นมีค่านะคะ ใช้เวลาให้คุ้มค่า ไม่มีอะไรเสียหายเท่าเสียเวลาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้เวลาเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ ถ้าเรารู้ทิศทางของดาว รู้แนวทางเนี่ยเราก็จะไปตามกระแสของดวงดาวได้อย่างถูกต้อง ทีนี้เนี่ยช่วงนี้นะคะ ก็แนะนำเลยสำหรับคนที่ รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเค นะคะ มีปัญหาเยอะหรือเป็นภาวะเครียดวิตกกังวลนะคะ อยากจะให้ฟังคลิปนอนสมาธิเป็นประจำทุกคืนก่อนนอน ลิงก์ยังอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะดูแบบสร้อยนะคะ สอบถามรายละเอียดมาได้ทาง ไลน์ ไอ ดี เดียวกันนะคะ ก็มีสร้อยข้อมือสวยๆนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าอยากจะปรึกษานะคะ เกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะ ไม่ว่าจะเป็น ทะเบียนรถนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะ ฤกษ์มงคลต่างๆนะคะ แล้วก็ เกี่ยวกับบ้านเลขที่อย่างเงี้ยนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ด้วยเช่นเดียวกันทาง ไลน์ ไอ ดี เดียวกันเลย อยู่ด้านล่างคลิปนี้ค่ะนะคะ แล้วก็มีเรื่องของชื่อ ชื่อมงคล ทั้งชื่อตัวเรา ชื่อลูกที่กำลังจะเกิดมา แล้วก็ชื่อธุรกิจ เป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดได้เช่นเดียวกัน ฤกษ์มงคลกับชื่อเนี่ย คนทำธุรกิจต้องรู้นะคะ ต้องดู เพราะว่าสำคัญมากๆ แล้วก็ใครที่จะผ่าคลอดบุตรนะคะ ก็อย่าทำร้ายลูกนะ ด้วยการไม่ดูฤกษ์ผ่าคลอดนะคะ นี่ก็สำคัญ การเริ่มต้นที่ดีเนี่ย นำไปสู่เส้นทางที่มีอนาคตสดใส นะคะ เลิกแต่งงาน เริ่มต้นใช้ชีวิตคู่ เปิดกิจการ ขึ้นบ้านใหม่ ลงเสาเอก ออกรถนะคะ ควรจะดูให้ดี นะคะ เป็นฤกษ์งามยามดี นะ เอาละค่ะ และคนที่รู้สึกว่า ติดติดขัดขัดนะคะ ในหลายๆเรื่องชีวิตมีปัญหาเยอะ มันไม่เดินไปข้างหน้า สามารถมาดูส่วนตัวกันได้ เช็คว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ จะได้หาทางออกทางแก้นะคะ และใครที่อยากจะปรึกษาเกี่ยวกับลายเซ็นนะคะ เออ ที่เซ็นเพื่อเขาเรียกว่าเสริมดวงชะตาหรืออย่างไรนะคะ ที่เรารู้สึกว่าติดขัดนะคะ ตรงไหนก็สามารถเอามาให้ดูได้ค่ะว่าปัจจุบันเนี่ยเซ็นยังไงนะคะ ถ้ามันติดขัดหรือมีปัญหาเนี่ยเวลาดูดวงแล้วเอามาให้อาจารย์ดูอาจารย์ก็ถ้าเกิดต้องแก้ไขเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ แต่ถ้าดีอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรก็ไว้อย่างนั้นเลยตามนั้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ขออวยพรนะคะ ในวันตรุษจีนปีนี้นะ พวกเราก็มีคนเชื้อสายจีนกันเยอะนะคะ ก็ซินเจียอยู่อีซินนี่หัวใช้นะคะ หรือภาษาจีนกลางเขาพูดยังไงสินเหนียนควายเลอใช่ไหมคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จธุรกิจการงาน การค้า หรือคนที่ทำงานบริษัทก็ตามนะคะ ขอให้ชีวิตประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์เจริญรุ่งเรืองงอกงามนะคะ แล้วก็เป็นที่รักเป็นที่เมตตาร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นเศรษฐีนีเศรษฐีมหาเศรษฐีนีกันทั่วหน้า ขอให้มีเงินมีทองสมบัติตักไม่พร่อง เงินทองหลั่งไหลมาเทมานะคะ แล้วก็ขอให้ชีวิตเต็มไปด้วยความสงบสุขร่มเย็นเป็นสุขทั้งบ้านทั้งครอบครัวและทุกคนในครอบครัวเรา สมาชิกในบ้าน สุขภาพดีแข็งแรงปลอดภัยกันทุกคนค่ะ ขอให้คำอวยพรของอาจารย์สำฤทธิ์ผลเกิดขึ้นจริงนะคะ เป็นสิริมงคลกับทุกท่านที่ติดตามอาจารย์มานาน หรือว่าเพิ่งจะมาติดตามผ่านมาพบเจอกันนะคะ ก็ขอให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เผื่อว่าคลิปอาจารย์ออกมาใหม่ๆจะได้เห็นเนาะและฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook นะคะของอาจารย์เปิดใหม่นะชื่อ Virada AngelBless นะคะลิงก์ยังอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ค่ะ อาจารย์ก็ถ้าไปไหว้พระหรือไปสวดมนต์ที่ไหนอาจารย์ก็จะมีการอัปโหลดนะคะโพสต์ให้เห็นนะคะว่าเออที่นี่แนะนำเลยให้มาหรือเป็นลักษณะของการโพสต์คาถาหรือบทสวดอะไรที่ดีๆให้เราสวดตามแม้ว่าตัวเราจะอยู่ ตรงไหนในโลกก็ตามเราก็สามารถที่จะสวดได้ติดตามได้ทุกหนแห่ง นะคะรักทุกคนมากๆเลยและก็กราบขอบพระคุณนะคะที่ให้ความรักความเมตตาต่อกันขอให้ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตค่ะเดี๋ยวไงเราพบกันใหม่โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ